สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับช่อง TTK Studio กันอีกเช่นเคย ที่ยังอยู่กับโคนัน The Series ในตอนที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ถ้าท่านใดที่รอชมหรือเป็นกำลังใจให้เราก็อย่าลืมสละเวลาของท่านเพียงน้อยนิดในการกดติดตามเพจ Facebook ของเราพร้อมกับกดติดตามช่อง YouTube เพียงแค่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพียงแค่คลิกเดียวก็ทำให้พวกเรานั้นมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นและเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดมาที่อายุมิที่ได้รับบัตรส่วนลดภาพยนตร์จากไฮบาระที่ได้มาจากด็อกเตอร์อากาซะอีกที ที่แก๊งนักสืบเยาวชนนั้นจะตกลงกันว่าไปดูหนังในวันพุธนี้ ซึ่งเรื่องที่จะไปดูก็คือโกเมล่าที่เป็นหนังสัตว์ประหลาดคล้ายๆกับก็อดซิลล่าบ้านเรา ซึ่งพวกเกนตะก็ได้เชียร์โกเมล่าในการต่อสู้ จนคนดูอีกคนที่ชื่อฮิเดะที่เป็นนักศึกษาก็ได้เข้ามาเตือนไม่ให้พวกเกนตะนั้นส่งเสียงดังตัดมาที่หนังนั้นได้จบลง พวกนักสืบเยาวชนจึงไปหาอะไรทานกันเพื่อรอชมโกเมล่าในภาคต่อไป ขณะที่ซื้อป๊อปคอร์นแค่สามชุด แต่พนักงานที่ชื่อยูริโกะก็ได้แถมให้อีกสองชุด ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่โรงหนังนี้จะอยู่ ซึ่งเจ้าของโรงหนังนั้นเขาก็ชื่อมุรามัตสึที่ได้เล่าว่าที่นี่เปิดมากกว่า สามสิบ ปี แล้วก็จะปิดตัวลงในวันนี้ เพราะที่นี่เคยมีอันธพาลมาตีกันหลายครั้ง โดยเบื้องหลังนั้นที่คุณฮารุตะเป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้จ้างคนอันธพาลเพื่อทำให้โรงหนังนี้เจ๊งและปิดตัวลง และเขานั้นจะซื้อต่อโรงหนังนี้ในราคาถูกๆ ก่อนที่คุณฟุราฮาชิที่เป็นผู้จัดการจะเข้ามาเตือนไม่ให้คุณฮารุตะนั้นสูบบุหรี่ก่อนที่คุณฮารุตะนั้นจะเย้ยหยันและจากไป ซึ่งผมและผู้ชมก็รู้ได้ทันทีว่าไอ้นี่แหละที่ต้องตายในคดีครั้งนี้ ตัดมาถึงเวลาฉายหนัง คุณฮารุตะก็ได้ป่วนโรงหนังจนลูกค้าบางคนถึงกับต้องหนีไป เมื่อผ่านไปสักพักอากาศก็ได้หนาวขึ้น จนอายุมิและไฮบาระถึงกับหลับและซบไหล่โคนัน แต่แล้วก็มีเงาแปลกๆได้โผล่มา ที่มันถูกแขวนไว้หน้าเครื่องฉายทำให้หนังนั้นต้องยุติลง แต่หลังจากที่โรงหนังนั้นได้เปิดไฟ ก็ได้พบศพของคุณฮารุตะที่ถูกแขวนคออยู่ ตัดมาที่ตำรวจที่มาถึง ผู้ตายนั้นเป็นคนที่มาซื้อต่อโรงหนังนี้ที่มาที่นี่ทุกวัน เพื่อแกล้งลูกค้าแถมชอบสูบบุหรี่ตรงหน้าช่องฉายหนัง และด้วยควันบุหรี่นั้นจะทำให้ภาพของหนังนั้นมัว ซึ่งเวลาที่เขาน่าจะผูกคอตายนั้นอยู่เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบสี่นาที เพราะมีภาพที่ปรากฏขึ้นในเวลานั้นที่เป็นเงาคนแขวนคอ และคนที่อยู่ในโรงหนังนั้นนอกจากพวกโคนันก็มีแค่สี่คนเท่านั้น และคนร้ายต้องเป็นหนึ่งในสี่คนนี้แน่นอน แต่ในการจับแขวนคอทั้งผู้หญิงคนแก่และผู้ชายที่ผอมนั้นก็ไม่สามารถทำได้ ก็มีแต่คุณฟุราฮาชิเท่านั้นที่เขาอยู่ที่ห้องฉายหนังตลอดเวลา ในเวลาเกิดเหตุนั้นคุณยูริโกะก็เอาน้ำชาไปให้คุณฟุราฮาชิที่ห้องฉายพอดี ทำให้เขานั้นมีพยานยืนยันที่อยู่ส่วนคุณมุรามัตสึกับคุณฮิเดะนั้นก็ดูหนังอยู่ในโรงหนัง ซึ่งคุณฮิเดะก็มีพยานยืนยันเพราะเขาถ่ายรูปตอนที่เกิดเหตุได้และก็มีรูปที่ติดคุณมุรามัตสึมาด้วยทำให้ทั้งสี่คนนั้นรอดพ้นจากผู้ต้องสงสัยตำรวจจึงสำรวจทั้งโรงหนังรวมถึงห้องฉายหนังทำให้โคนันคิดว่าคุณฟุราฮาชินั้นอาจฉายหนังด้วยเครื่องฉายสองตัวในตอนแรกนั้นได้ใช้เครื่องที่ไม่มีศพแขวนอยู่และในเวลาที่เกิดเหตุนั้นเขาก็แค่ใช้เครื่องฉายหนังตัวที่สองแต่ข้อสันนิษฐานนี้ก็ถูกปัดตกไปเพราะคุณยูริโกะที่มาส่งชาก็เห็นว่าเครื่องฉายหนังนั้นทำงานแค่เครื่องเดียวเท่านั้นตัดมาที่หมวดทาคางิที่ได้ไปสืบประวัติของคุณฮารุตะจนได้รู้ว่าเขานั้นติดการพนันจนหนี้ท่วมตัวทำให้ผู้ตายนั้นมีเหตุจูงใจในการฆ่าตัวตายโคนันที่วิเคราะห์คดีก็รู้ดีว่าท่าทีของผู้ตายนั้นไม่เหมือนกับคนที่ฆ่าตัวตายและยังมีเรื่องของแอร์ที่เปิดแรงกว่าปกติจากนั้นดอกเตอร์อากาสะก็ได้มาที่โรงหนังจากสารวัตรเมงูเรที่โทรตามมาให้มารับพวกเด็กๆกลับบ้านส่วนโคนันที่ยังสงสัยในคดีก็ได้สำรวจห้องต่างๆก่อนที่โคนันจะไขปริศนาออกและรู้ว่าใครคือคนร้ายที่คนร้ายนั้นใช้ความมืดในการฆ่าผู้ตายโคนันจึงใช้เสียงของดอกเตอร์อากาสะในการไขคดีพร้อมกระดับไฟในโรงหนังและจะแสดงวิธีที่คนร้ายใช้คนร้ายนั้นใช้ความมืดในการฆ่าคุณฮารุตะและใช้ประโยชน์จากเครื่องฉายหนังเพื่อสร้างหลักฐานที่อยู่คนร้ายก็คือคุณฟุรุฮาชิก่อนที่ดอกเตอร์อากาสะนั้นจะฉายหนังที่มีเงาดำเหมือนกับตอนเกิดเหตุซึ่งเป็นเงาของเกนตะที่เกนตะนั้นโหนตัวอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วแต่ทุกคนนั้นกลับไม่เห็นเพราะดอกเตอร์อากาสะนั้นได้เอาของมาปิดช่องไว้ทำให้แสงนั้นไม่สามารถลอดออกมาได้คนร้ายนั้นก็ใช้วิธีเดียวกันที่แขวนศพไว้ตั้งแต่แรกส่วนศพที่แกว่งไปมาก็เกิดจากแอร์ที่แรงขึ้นจนศพนั้นแกว่งได้เองส่วนในตอนแรกที่ฉายหนังที่ไม่เห็นศพก็แค่ใช้กระจกติดตั้งไว้ที่เครื่องฉายหนังและสะท้อนไปยังอีกช่องทำให้เปลี่ยนช่องฉายหนังได้โดยใช้แค่เครื่องฉายเพียงตัวเดียวเท่านั้นในตอนที่หนังเริ่มคุณฟุราฮาชินั้นคงปรับความแรงของแอร์จากนั้นก็เข้าไปที่โรงหนังและรัดคอผู้ตายและก็นำศพมาแขวนที่ช่องจากนั้นก็เอาที่บังแสงออกและถอดกระจกก็ทำให้หนังนั้นฉายปกติส่วนศพที่ปรากฏออกมานั้นก็แกว่งด้วยความแรงของแอร์หลักฐานก็คือภาพในกล้องของคุณฮิเดะที่โฟกัสนั้นไม่ตรงทำให้ภาพในเวลาเกิดเหตุนั้นไม่ชัดเพราะระยะห่างจากกล้องฉายหนังนั้นที่ส่องผ่านกระจกนั้นไม่เท่ากันทำให้ภาพนั้นไม่ชัดในตอนที่ศพปรากฏตัวออกมาจนในที่สุดคุณฟุรุฮาชินั้นก็สารภาพว่าเป็นคนฆ่าผู้ตายเขานั้นทนไม่ได้ที่คุณฮารุตะนั้นจะทำลายที่นี่ทิ้งโดยก่อกวนคนดูจนโรงหนังนี้ถึงกับเจ๊งแล้วก็จบคดีฆาตกรรมการฉายหนังครั้งสุดท้ายตอนแรกและตอนจบ เปิดมาที่แก๊งนักสืบเยาวชนที่มานั่งเล่นกันที่บ้านของดอกเตอร์อากาสะก่อนที่จะพูดคุยกันเรื่องคดีปล้นฆ่า ที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่อยู่เมืองไกลๆที่เป็นร้านอาหารฝรั่งเศสที่ชื่อว่าเลอเอสคาโกที่มีความหมายว่าหอยทากซึ่งผู้ตายนั้นได้เผชิญหน้าคนร้ายที่งัดเข้ามาก่อนผู้ตายนั้นจะถูกมัดและแทงเข้าด้วยมีดซึ่งก็กวาดทรัพย์สินไปจนหมดก่อนที่จะตัดมาที่อายุมินั้นดูเหมือนจะไม่สบายและเจ็บคอทำให้ด็อกเตอร์นั้นตัดสินใจไปส่งอายุมิและทุกคนกลับบ้านตัดมาที่โรงเรียนอายุมินั้นก็ไม่ได้มาโรงเรียนเพราะเป็นหวัดซึ่งอายุมินั้นก็ต้องนอนพักที่บ้านคนเดียวเพราะพ่อแม่นั้นไปทำธุระแต่เมื่อผ่านไปสักพักก็ได้มีคนโทรมาที่บ้านของอายุมิซึ่งอายุมิที่หลับอยู่ทำให้ไม่ได้รับสายส่วนเครื่องตอบรับที่ทำงานอัตโนมัติก็ได้ตอบไปว่าไม่มีใครอยู่บ้านให้โทรมาใหม่ในวันหลังจากนั้นคนที่โทรมาและมีท่าทางแปลกๆก็ได้มุ่งหน้าไปที่ห้องของอายุมิ เมื่อมาถึงก็ได้กดกิ่งอายุมิที่คิดว่าเป็นคุณแม่ก็ได้ตื่นและกำลังไปเปิดประตูแต่ประตูนั้นก็โดนสะเดาะก่อนอายุมิที่มองทางช่องตาแมวก็ได้รู้ว่ามีโจรงัดห้องเข้ามา อายุมิจึงได้รีบหาที่ซ่อนโดยที่คนร้ายไม่รู้ว่ามีคนอยู่ในบ้านอายุมิที่นึกถึงคดีที่คนนั้นพูดเมื่อวานก็รู้สึกกลัวจากนั้นอายุมิก็ได้สื่อสารหาพวกโคนันมาทางเข็มกัดนักสืบที่เป็นเสียงดนตรีพร้อมกับนาฬิกาปลุกหน้ากากยายบะที่อายุมินั้นไม่สามารถพูดได้เพราะว่าเธอนั้นเจ็บคอซึ่งนาฬิกาของหน้ากากยายบะนั้นก็บอกเวลาเป็นวันที่ห้าเวลา สิบโมงสามสิบนาทีทำให้โคนันสงสัยว่ามันแปลกๆเพราะวันนี้นั้นไม่ใช่วันที่ห้าแถมเวลาที่หน้ากากยายบะนั้นยังบอกช้าไปตั้งห้านาทีซึ่งอายุมิก็ต้องการบอกอะไรบางอย่างแน่นอนซึ่งถ้าใช่ให้เคาะเข็มกัดหนึ่งครั้งแต่ถ้าไม่ใช่ให้เคาะเข็มกัดสองทีแต่อายุมิก็ได้เคาะเข็มกัดสองทีทำให้พวกโคนันนั้นไม่ได้คิดอะไรมากโดยที่ไม่รู้ว่าอายุมินั้นโดนคนร้ายจับตัวได้แล้วโคนันที่คิดเรื่องของอายุมิก็ได้สงสัยเรื่องที่อายุมินั้นส่งเสียงดนตรีและเสียงนาฬิกาปลุกมาแต่จากวิชาดนตรีที่ครูโคบายาชินั้นเล่นเปียโน ก็ทำให้ไฮบาระและโคนันรู้ว่าเสียงดนตรีในตอนแรกของอายุมินั้นหมายถึงหอยทากที่ชื่อเหมือนกับร้านอาหารที่ถูกปล้นเมื่อวานทำให้โคนันรู้ตัวแล้วว่าอายุมินั้นตกอยู่ในอันตรายโคนันจึงให้ครูโคบายาชินั้นโทรหาตำรวจส่วนโคนันจะไปหาอายุมิส่วนนาฬิกาที่บอกวันที่ห้าเวลาสิบโมงครึ่งก็แปลได้ว่าโกโตฮังที่แปลว่าโจรฆ่าชิงทรัพย์ตัดมาที่อายุมิที่กำลังถูกฆ่าแต่ก็มีคนโทรมาพอดีที่เป็นเสียงของดอกเตอร์อากาสะและฝากข้อความไว้ว่าจะนำเงินที่ยืมไปมาคืนเป็นจำนวนเงินห้าล้านเยนโดยที่เบื้องหลังนั้นโคนันเป็นคนโทรมาและใช้เสียงของดอกเตอร์อากาสะเพื่อยื้อเวลาคนร้ายทำให้อายุมินั้นรอดตัวไปเพราะคนร้ายที่โลภนั้นก็ต้องการเงินห้าล้านเยนจึงยังไม่ฆ่าอายุมิหลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีคนไปกดกิ่งที่หน้าบ้านของอายุมิที่โคนันนั้นได้เดินเข้ามาพร้อมกับลูกบอล ก่อนที่คนร้ายนั้นจะโดนเตะอัดหน้าจนสลบคาที่ขณะที่แก้เชือกไคยูมิคนร้ายก็ได้ฟื้นขึ้นมาเพราะลูกบอลที่โคนันเตะเมื่อกี้นั้นไปโดนหมวกกันน็อกคนร้ายจึงจะจัดการโคนันแต่พวกเกนตะก็ได้เข้ามาช่วยไว้และร่วมมือกันจัดการคนร้ายจนสำเร็จแล้วก็จบคดี SOS ข้อความจากอายุมิ ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้ทั้งเพจ Facebook และ YouTube และเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้ววันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ